โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะแบบเป็นเจ้าของเพชรนะครับผมหรือว่าเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงนั่นเองว้า คือเข้ามาตอนแรกเนี่ยนะฮะมันจะให้เราทำอะไรวะสุ่มหรือเลือกสัตว์อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแล้วก็ได้มาเป็นตัวนี้นะเจ้าบอลลูนด็อกนะฮะ สามารถแบกมันได้ด้วยแล้วก็ทำอะไรได้อีก เออเอ้ยนี่ไง โอ้โหเป็นเหมือนแบบผู้สัตว์เลี้ยงเรานะฮะอ่า ไปแล้วก็ ตรงนี้ โอเคมีอะไรฮะ เอาสัตว์เลี้ยงอ๋อ ตรงนี้ก็เป็น ให้อาหารสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง นะฮะตรงนี้ก็เป็นจ้างพนักงานคืออะไรครับอืม แล้วก็มารับตังค์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อัปเกรดอือหือ โอเค พอเข้าใจคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอัปเกรดเหรอ อ๋อเหมือนเราเปิดร้านสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ปะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะเออนี่นี่โอ้โห โคตรดี ก็ให้แบบน้องๆมาอยู่ในนี้กันนะฮะโอ้ย สุดยอด แล้วก็ไป ตรงนี้ต่อฮะจ้างพนักงานต่อ อัปเกรดเลย อ๋อเอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยว Robux นะไม่ได้ โอเค อุ้ย เงินโคตรเยอะ นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น เราเพิ่มอะไรได้ไหมแทนที่อ๋อ ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงสามตัวนะฮะ คุณสามารถเปิดใช้งานเครื่องอะไรนี่ เครื่องมืออะไรสักอย่างนะฮะโอ้ ว้าว มีให้สุ่มด้วยเหรอ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ใช่ป่ะ ใช่ปะเนี่ยใช่นะฮะ ไป เฮ้ย คุณมี <laughs> เบคอนนูบ มีสัตว์เลี้ยงเบคอนนูบด้วยเหรอโอ้ what เบคอนนูบ อะไรนี่ ได้เหรอ เอา ตังค์ไม่พอนะฮะ โอ้โห เกินไปเบคอนนูบเราเลี้ยงเบคอนนูบนะฮะตอนนี้เรา จ้างพนักงานก่อน โอเค จ้างให้หมดก่อนนะครับผม แล้วก็อัปเกรดไป อัปเกรดไปเรื่อย อ่ นะฮะ โอ้อัปเกรดให้สุดเลย นี่ นี่เห็นไหม รวยอะขอบู เราจะมีสัตว์เลี้ยงเต็มบ้านเลยนะเออ เรียบร้อย ปึ๊บ ใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ ลองมาเล่นดูนะฮะเป็นแมปชิวๆอีกแมปหนึ่งเลยเออ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรครับเนี่ย โอ้ โรงจอดรถเหรอที่นั่งเฮ้ย เราขึ้นไปนั่งได้นะ รู้แล้ววิธี เฮ้ย เราขับออกไปได้ เฮ้ย โอ้มันเป็นแบบเป็นเมืองเลยเหรอ เฮ้ย ของแท้ เดี๋ยวให้เราขับไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะ ไป ซื้ออะไรต่อเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน โอเค อือฮึ เฮ้ย เราได้ไข่อะไร โอ้ยกระต่ายปาร์ตี้ ของแท้ สุดยอด ไปกันต่อครับผม ข้างบนยังมีต่อนะ โอ้แต่ <laughs> ผมเห็นนูบแล้วมันแปลกๆอ่ะคุณผู้ชมเอานูบมาเป็นสัตว์เลี้ยงเดี๋ยว โอ้โห ใครมันก็ช่างทำเนาะแบบนี้ดิโห เกินจ้างพนักงานไปครับผม จ้างทุกคนเลยจ้างทุกคนเลย รวยรวยรวย โอเคอัพไปครับผม สมบูรณ์แบบ นะฮะ โอ้ ไม่พอไม่เป็นไรฮะ รอก่อน โอเค ชึบชึบเฮ้ย มีที่ตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดีกว่าอันนี้อ่ะอันนี้เลย มาดูกันครับ ไข่ ไข่นี้จะได้ตัวอะไร ปึ๊บ อะไรนี่สุนัข เฮ้ย ของแท้ว่ะ โอเคอยู่ นี่นะฮะเอามาใส่ตรงนี้เลย เออ เอาเรื่องนะฮะนี่ดูนะฮะ ไปเลย ดูอันของจริงเป็นไงของ โอ้โห ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลยเพื่อนอีกทีดิ ทีนี้มันยังไม่โดนใจว่ะ ตัวเดิมอีกนี่โอ้โหปลาตายปลาเต้ เคยมีแล้วนะฮะ อีกทีดิ มันยังไม่โดนใจอ่ะ มันยังไม่โดนใจ สวย เหมือนเดิมเลยเออ เอ้ยอีกทีไหมอีกทีไหม ขอโอ้ย เอาอีกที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 เดียวทีเดียวทีเดียว รอบสุดท้ายอย่างเงี้ยอ่ะ มา เอ้ย เอ้ยตัวไป <laughs> ผมดีใจไม่ใช่อะไรมันมันไม่ได้ตัวซ้ำไงเออ โอกาสสามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะตัวนี้สุดยอด เอาไปนี่เลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะต้องลบ ตัวที่ว่ามันน้อยๆนะฮะเพราะว่าเราก็จะได้น้อยตาม เนาะ โอเค ลบไปแล้วผม เรียบร้อย ตรงไหนว่างบ้างฮะตรงไหนว่างบ้างตรงนี้นะฮะ อันนี้เหรอ ใช่ปะ เออ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีข้างล่างอีกที่เหลือนะฮะที่เราเพิ่งลบไป ก็จะใส่เป็นเจ้า อะไรเนี่ยด็อกด็อกอะไรทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตัวลุงลุง มีตังค์แล้วรวยแล้วฮะตอนนี้ ของแท้ไว้ชั้นต่อไป ชั้นต่อไป อุ้ย ซุ่มสามพัน ไม่โคตรน่าสนใจอ่ะคุณผู้ชม ซุ่มสามพัน น่าสนใจจัดนะฮะ ซื้อรั้วอ๋อยัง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  เราต้องซื้อเน้นไปที่คนงานก่อนนะผมเราจะได้ตังค์เยอะๆนะฮะ โอเค เน้นที่คนงานก่อน อัปเกรดก่อนอัปเกรดก่อนอือ โว้วโว้วโว้ว ข้างล่างเรายังไม่ได้อัพเลย ใช่ไหมอ๋ออัพอัพหมดแล้วนี่หว่า หลอดอะไรนี่ เออ มา ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวพ่อจะหาที่อยู่ให้ลูกเอง นะหาที่ให้เล่นเองนะตอนนี้ ยังหาไม่ได้ เพราะว่าเงินไม่พอ เห็นไหม มันไม่พอ ซื้อเครื่องฟิวชั่นอะไรนี่ เฮ้ย ฮะ บวกกันเหรอ เฮ้ย ของแท้ โอกาสความสำเร็จอ๋อมันก็มีความสำเร็จอยู่เดี๋ยวเรามาอันนี้อีกทีนึงเดี๋ยว หาที่ก่อนเราต้องหาที่ให้มันก่อนตอนเนี้ย หาที่เจ้าหมาน้อยของเรา โอ้ยที่มันแคบจังวะ โอเค เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอก่อนผมจะเอาอันนี้แหละซื้อบ่อโคลนสัตว์เลี้ยงจะได้หาที่อยู่ให้ หมาของเราได้สักทีนะฮะใช่ไหมเป็นหมาใช่ไหมเอ้ยกระต่ายหมาอะไร กระต่ายฮะ เฮ้ยหมาหรือกระต่ายวะ เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะ ชื่อเออช่างมันเถอะหมามั้งน่าจะหมาแหละ โอ้ ไปไม่พอ เดี๋ยว ต้องรอก่อนพอละ มา ลุย ลุยเลย ลูกพ่อ ลุยเลย เรียบร้อย หวานเจี๊ยบครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม สามพันกันดีกว่า นะฮะ ว่าเป็นไง มาดูกัน สามพัน ยังไง หมู หมู เจ้าหมู โอ้โหเนี่ย ตัวสุดท้ายมาเลยนะ มาฟิวชั่นดีกว่า เป็นไง หมูทอง โอ้ ฟิวชั่นของคุณล้มเหลว ได้ไง แล้วหมูผมหายเลย ไปแล้วครับ สามพันกู ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่มีปัญหาสำหรับเรา หนู โอเค เจอฟิวชั่นสักหน่อยดิ จะเป็นไงวะ หนูฟิวชั่นนี่ หนูทอง โอกาสติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปครับผม อืม ก็นั่นแหละฮะ ฟิวชั่น นะฮะ ของแท้ ฟิวชั่นของแท้ เออ อะไรครับเนี่ย ซื้อคนงานก่อนนะฮะ อัปเกรดคนงานด้วยนะ เพื่อที่ความเราจะได้ร่ำๆรวยๆ จะได้เงินเยอะๆนะฮะ อัปเกรดไป อัปเกรดทีละคนเลย โอเค เรียบร้อย อีกสักทีไหม เออ สามพันมันคาใจว่ะ อีกสักทีไหม มันคาใจผม ต้องจัดวัว เฮ้ย นี่ก็ถือว่าดีนะ ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย หนูเมื่อกี้มันดีกว่านี่ แล้วผมมาไปฟิวชั่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> หนูหายเลย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ติด คุณผู้ชม อันนี้ติด วัวน้อย จะมาวัวน้อย จะมาวัวน้อย วัวน้อยติดว่ะ เอาเรื่องนะ เฮ้ย โอ้โห กลายเป็นวัวทอง โอ้ผมกลายเป็นวัวทอง มีแอปเปิลด้วยนะฮะ ซื้อเครื่องมือ เออ เดี๋ยววัวทอง เดี๋ยวพี่หาที่ให้อยู่เนาะ ไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่ได้ดีทุกคน นี่ เป็นไง ซื้อก้อนฟาง เฮ้ย ฟิวชั่นได้วัวทองว่ะ เท่ว่ะ คุณผู้ชม ชอบว่ะ โอเค เออ อัปเกรด โอ้โห ยังอัปเกรดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราหาที่อยู่ให้วัวก่อน ซื้อยุ้งฉางสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวรอตังค์ก่อนนะฮะ ตังค์ตอนนี้มีเก้าหมื่น เป็นไง วัวทองของแท้ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะเจ้าวัวน้อยรอกันก่อน
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยุ้งฉาง ไป ไปเลยลูกพ่อแม็กเลยอ่ะ ล้นเลยอ่ะ วัวปกติวัวเรามันสองร้อยยี่สิบหกใช่ไหมเอ้ย เออวัวเรามันสองร้อยยี่สิบหกแล้วเนี่ยไอ้เครื่องอันนี้นะฮะ เครื่องบ้านอันเนี้ยมันได้ร้อยห้าสิบนะวัวเราแม็กเลย ตันเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห แล้วดูฟาร์ม ยั่งไวอ่ะ คุณผู้ชม ไอ้แบบฟิวชั่นนี่มันน่าสนใจจริงๆนะ เดี๋ยวเราลองอีกสักสามตัวไหมเอ้ยวัวทองมาแกอีกสักสามตัวนะฮะ แล้วเราไปฟิวชั่นแล้วจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะติดไหมนะฮะเนี่ยมีวัวนะฮะ แล้วก็หมู แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรมาดูกันเป็น เป็นวัวเหมือนเดิมนะฮะ โอเค สวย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 คือฟิวชั่นมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ถ้ามันแบบ ถ้ามันฟิวชั่นไม่ติดก็คือหายเลยนะฮะ ก็ ก็โอเคล้มเหลว เฮ้ยมัน อ๋อ เฮ้ย มีหลายตัวมีโอกาสติดที่ว่า เมื่อกี้ทำไมผมไม่เอาตัวเอาวัวสองตัววะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ได้ก่อน ให้มันซ้ำกันก่อน ขอซ้ำหน่อย เฮ้ย แพะได้ goat ว่ะ อะไรดิ โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ goat มา โอเคครับผม อีกทีนึง ขอวัวซ้ำได้ไหม หมู โอเค หมูซ้ำก็ได้ หมูซ้ำก็ได้ มีปัญหา โอ้โห ชอบจริงๆอะไรที่มันเป็นแบบนี้ฟิวชั่นอะไรเงี้ย เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์โอเค เสียงงี้ ใช่เลย อันนี้ อันนี้ อ่ะ สุนัขทอง ล้มเหลว อันนี้ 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 ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ล้มเหลวหมดเลยเหรอ อ่ะ อ่ะ the goat อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เฮ้ย the goat ได้ เฮ้ย goat ได้ผู้ชมเจ็ดเคของแท้ว่ะหูสี่ร้อย max เลยอ่ะ max เลย เอาวัวอีกทีนึง โอเค เสียงนี้ สัตว์เลี้ยงหายไปทั้งทั้งบ้านแล้วนะ ตอนนี้ อยู่อยู่ในเครื่องฟิวชั่นกันหมดแล้วนะ คนร้องเสียงดิ เสียงว่าวีดตุ้มวีดตุ้มหมดอะเละนะ เละเออ อะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยสัตว์เลี้ยงหายหมดแล้วไม่เป็นไร เอาใหม่ ไป ขอ ได้เลย หนู โอเค ซ้ำกันได้ไหม ขอซ้ำกันได้ไหมไป ซ้ำกันหน่อย ซ้ำอ๋อบัวเอานะ ถ้ามันติดอีกทีนี่คือ ล่ำล่ำรวยรวยกันเลยโอเค โอ้ย วัวได้อีกแล้วเฮ้ย ของแท้วัวทอง วัวทองมันของแท้นะ โอ้ย โหดเกิน เรียบร้อย รวย รวยมันคุ้มไหมเนี่ยมันคุ้มไหมคุณผู้ชม <laughs> คุ้มไหม โอเคนะผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกนะฮะหรืออยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม